อาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์เรื่องนี้เห็นชัดเจนในช่วงหลัง พวกเขาเข้าใกล้มากๆครับกับการท้าสู้แชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ก็มีการปรับปรุงทีมให้ดีขึ้น แต่ก็ยังมีอุปสรรคมากมายให้มิเกล อาร์เตต้าต้องแก้ ซึ่งมันคือภารกิจของซีซั่นที่ต้องเอาให้เข้มเคี่ยวให้ข้นเพราะมันถึงเวลาแล้วที่เป้าหมายของพวกเขาจะขยับขึ้นมาอีกระดับสักทีตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอปืนใหญ่กับการขยับเป้าหมายให้ไกลขึ้น หลังจากที่มิเกล อาร์เตต้าเข้ามาคุมอาร์เซนอลเขาพยายามปรับปรุงทีมมาตลอดครับช่วงแรกอาจจะยังไม่ได้เน้นผลงานแต่วิธีการมันใช่มาตั้งแต่แรกจนในฤดูกาล 2022-2023 พวกเขากลายเป็นทีมที่เข้าใกล้การเป็นแชมป์ลีกอย่างมากครับพวกเขานำเป็นจ่าฝูงมาตลอดทั้งซีซั่นจนมาสะดุดในช่วง 2-3 เดือนสุดท้ายกลายเป็นว่าการนำมาตลอดนั้นไร้ประโยชน์โดนแมนซิตี้ปาดหน้าคว้าแชมป์ไปอย่างน่าเจ็บใจฤดูกาลถัดมาครับพวกเขาเสริมกองกลางเบอร์ต้นๆของลีกอย่างเดแคนไลท์มาร่วมทีมซึ่งสามารถยกระดับวิธีการเล่นของทีมได้อย่างมากครับแต่ในด้านทีเด็ดทีขาดกลับไม่ลงตัวเหมือนเป็นทีมที่ขาดกองหน้าจนตอนครึ่งซีซั่นแรกพวกเขามีการสะดุดมากเกินไปไปทำแต้มหล่นกับทีมอย่างเวสต์แฮมนิวคาสเซิลหรือฟูลแลมแม้ว่าจะจูนกลับมาได้ในครึ่งฤดูกาลหลังก็พ่ายแพ้ให้กับแมนซิตี้แค่2คะแนนครับมันแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีศักยภาพเต็มที่จริงๆกับการแย่งแชมป์จากแมนซิตี้แต่มันเนี่ยยังขาดนิดๆหน่อยๆทำให้ต้องไปเจอจุดอ่อนจุดบอดที่ต้องปรับต้องแก้อยู่เสมออย่างในฤดูกาล 2022-2023 ช่วงที่ทีมเป๋ในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยนั่นก็เพราะว่าการขาดตัวหลักอย่างวิลเลียมซาลิบาที่ได้รับอาการบาดเจ็บจนทำให้ทีมขาดกองหลังที่ช่วยบัญชาการแนวรับซึ่งนี่แหละครับเป็นจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขให้นักเตะสามารถทดแทนกันได้นักเตะต้องมีสภาพจิตใจที่มั่นคงแพ้เกมหนึ่งก็ไม่ส่งผลกระทบต่อเกมถัดไปซึ่งหลังจากนั้นครับอาร์เตต้าแก้เกมด้วยการดึงกองหลังมาเพิ่มยูเลียนทิมเบอร์ก็ถูกดึงเข้ามาเขาเป็นกองหลังที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์และแบ็คเป็นนักเตะแบบที่อาร์เตต้าต้องการแต่โชคร้ายครับที่บาดเจ็บไปทั้งฤดูกาลแต่ก็ยังสามารถแก้ไขได้ด้วยการมีเดแคนไลท์ในแดนกลางการที่เขาช่วยเก็บกวาดและชะลอเกมหน้าแผงกองหลังมันก็ช่วยแบ่งเบาภาระเกมรับได้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผลงานเนี่ยมันยังไม่เข้าที่มีพลาดทำแต้มหล่นไปหลายนัดช่วงเวลานั้นอาร์เตต้าใช้ไคฮาแวร์ตในการเป็นมิดฟิลด์เชื่อมเกมพยายามใช้ประโยชน์จากการจ่ายบอลของเขาในการต่อบอลจากข้างหลังมาข้างหน้าซึ่งช่วงนั้นเนี่ยการจบสกอร์ของอาร์เซนอลกลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้คนมองว่าพวกเขาต้องการกองหน้าตัวเป้ามาเสริมจนมีข่าวกับหลายคนในเดือนมกราคมนักเตะดังหลายคนถูกจับโยงกับอาร์เซนอลแต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่ได้ซื้อใครอาร์เตต้าใช้วิธีแก้ไขระบบการยืนใช้นักเตะที่มีอยู่แล้วมาปรับปรุงให้ทีมเล่นดีขึ้นจากไรท์ที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับเบอร์ 6 ขยับขึ้นมาเป็นเบอร์ 8 มันทำให้สไตล์ความเป็น box to box ของเขาเฉิดฉายขึ้นมาการวิ่งเติมเกมรุกแล้วลงมาช่วยเกมรับกลายเป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยมใช้ประโยชน์ในการต่อเกมการจ่ายบอลของเขามีความขยันเข้ามาเติมเต็มส่วนหน้าที่ของตัวรับก็ใช้จอร์จินโญ่หรือโทมัสปาเต้เข้ามาตัดเกมแทนพวกเขามีความเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำธรรมชาติและทำการตัดเกมโดยเฉพาะได้ กองกลางเลยดีขึ้นขณะเดียวกันครับกองหน้าที่ขาดก็เอาฮาแวร์ตขึ้นไปยืนการทำหน้าที่ตรงนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเขาสามารถเล่นตรงนี้ได้เพราะฮาแวร์ตก็เป็นกองหน้าตอนอยู่เชลซีกับทีมชาติเยอรมันมาแล้วครับแต่วิธีไหนกันครับที่จะดึงศักยภาพของเขาออกมาให้มากที่สุดต่างหากครับซึ่งอาร์เตต้าให้ฮาแวร์ตยืนเป็นกองหน้าตัวหลอกหรือว่า false nine เขาถอยลงมาต่อบอลใช้ประโยชน์ในการเล่นกับบอลของฮาแวร์ตนั่นทำให้เขายิงได้ถึง13ประตูในลีกโดยมีถึง9ประตูที่มาจากครึ่งซีซั่นหลังอย่างไรก็ตามครับสุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลก็ยังไปไม่ถึงแชมป์ลีกอยู่ดีนั่นทำให้ต้องมาพิจารณากันว่าพวกเขายังต้องปรับปรุงตรงไหนเพื่อให้เป้าหมายในฤดูกาลนี้เนี่ยขยับไปอีก1ก้าวซึ่งนั่นต้องเป็นก้าวที่สำคัญมากๆด้วยครับพวกเขาลุ้นแชมป์มา2ฤดูกาลแล้วครับและใกล้เคียงมากๆทั้ง2ฤดูกาลแต่ก็ยังล้มแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาไม่ได้เลยหนึ่งในความต่างนั่นก็คือขุมกำลังแมนซิตี้เป็นทีมใหญ่มีนักเตะให้ใช้งานเยอะเวลาขาดตัวหลักไปตัวสำรองก็ยังทดแทนได้แม้จะไม่ดีเท่าแต่การเล่นก็ไม่เสียระบบอาจจะมีแค่การขาดโรดี้ที่เป็นเรื่องยากที่จะหาคนมาแทนเขาขณะที่อาร์เซนอลขุมกำลังเชิงลึกของพวกเขายังไม่ตอบโจทย์นี้หากขาดตัวหลักประสิทธิภาพของพวกเขาจะด้อยลงไปอย่างชัดเจนครับทำให้อาร์เตต้าอาจจะต้องหานักเตะที่เข้ากับระบบตัวเองมาเพิ่มอีกตอนนี้ครับทีมซื้อตัวริคาโด คาลาฟิโอลี่กองหลังทีมชาติอิตาลีจากโบโลญญามาเขาเป็นแนวรับตามสเปคของอาร์เตต้าเป็นแบบที่เขาต้องการเราอาจจะได้เห็นเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมในตำแหน่งเซนเตอร์ทั้งกับสโมสรและในยูโรแต่ในความจริงครับเขาสามารถเล่นเป็นแบ็คได้ด้วยจากที่เคยทำมาก่อนหน้านั้นก็ต้องบอกว่าเทคนิคของอาร์เตต้าครับมีอิทธิพลจากเทคนิคของเป๊ป กัวร์ดิโอลาอยู่จากที่เคยไปเป็นผู้ช่วยและเรียนรู้งานกันมาทำให้มีวิธีการทำงานที่คล้ายกันอยู่ความจริงแล้วแบ็คที่อาร์เตต้าต้องการเนี่ยต้องสามารถหุบเข้ามาเล่นเป็นเซนเตอร์ได้ไม่ว่าจะเป็นจังหวะต้อง invert มาช่วยแดนกลางหรือจังหวะที่กองหลังตัวหนึ่งขึ้นมาต่อเกมเหมือนที่เป๊ปมีแบ็กอย่างยอสโก กอร์ดิโอกับไคลวอลเกอร์ที่เล่นเซนเตอร์ได้ทั้งคู่ตอนนี้อาร์เตต้ามียูเลียนทิมเบอร์หายเจ็บกลับมาแล้วครับเขาเป็นแบ็กที่เล่นเซนเตอร์ได้เป็นอย่างที่ต้องการตามเทคนิครวมกับการมาของคาลาฟิโอลี่ก็น่าจะทำให้การเล่นในแผงหลังนี่หลากหลายขึ้นครับซึ่งเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจเทคนิคอีกเล็กน้อยก่อนเพราะว่าไม่ได้ลงนัดแรกขุมกำลังในแนวรับของทีมเนี่ยมีมากขึ้นแล้วครับรวมถึงตำแหน่งกองกลางด้วยพวกเขาปิดดีลมิเกลเมริโนกองกลางทีมชาติสเปนมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 27.4 ล้านปอนด์เขาคือกองกลางที่ฟอร์มดีมากๆเมื่อฤดูกาลที่แล้วและในยูโรจากการทำประตูชัยในช่วงต่อเวลาในนัดเจอกับเยอรมันส่วนในลีกเขาคือนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของเรอัลโซซิดาดเขาเป็นกองกลางเบอร์ 8 ที่มีประสิทธิภาพจ่ายบอลดีแก้ press ดีมีวิสัยทัศน์ที่ดีครับการเข้ามานี้จะเพิ่มตัวเลือกในแดนกลางให้กับอาร์เตต้าได้ทำให้สามารถจัดทีมหรือปรับการเล่นระหว่างเกมได้หลากหลายขึ้นเราอาจจะได้เห็นไรท์ถอยไปยืนเป็นเบอร์ 6 และใช้เมริโนเป็นเบอร์ 8 หรืออาจจะใช้วิธียืนแบบกองกลางเบอร์ 8 ทั้ง 2 คนก็ทำได้ครับตอนนี้อาร์เซนอลยกระดับขึ้นแล้วทั้งกองหลังและกองกลางเส้นทางของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้จำเป็นต้องโฟกัสให้มากขึ้นครับพวกเขาต้องไม่ทำแต้มหล่นง่ายๆอีกโดยเฉพาะในการเจอกับทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันเจอทีมใหญ่จะพลาดไม่ได้เจอทีมเล็กยิ่งต้องมี3แต้มในยุคเก่าเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก85แต้มก็เป็นได้แต่ในยุคนี้มันไม่เหมือนกันแล้วครับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากๆพวกเขาเป็นแชมป์กันในระดับแตะ90แต้มฤดูกาล 2018-2019 ลิเวอร์พูลมี 97 แต้ม ยังไม่ได้แชมป์แพ้แมนซิตี้ไปคะแนนเดียว นั่นหมายความว่านอกจากขุมกำลังเชิงลึกที่ต้องได้คุณภาพแล้วนะครับอาร์เซนอลต้องรักษาความคงเส้นคงวาเอาไว้ให้ได้ตลอดรอดฝั่ง นั่นคือโจทย์ใหญ่ของมิเกล อาร์เตต้าที่อาจจะใหญ่กว่าเรื่องของขุมกำลังด้วยซ้ำนักเตะอาร์เซนอลและตัวอาร์เตต้าอาจจะพูดได้ว่าขาดประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์พวกเขายังไม่เก่งกับการยืนระยะให้คงเส้นคงวาตลอดทางถึงเส้นชัยเกมลีกเหมือนการวิ่งมาราธอนคุณต้องเกาะกลุ่มนำไปตั้งแต่แรกต้องรักษาแรงรักษาความเร็วให้อยู่ไปได้ตลอดรอดฝั่งถ้าออกวิ่งสบายๆไม่เกาะกลุ่มผู้นำจะมาเร่งเอาตอนท้ายยังไงก็ไม่ทันครับการแข่งขันเป็นการแข่งระยะยาวพลังใจเป็นสิ่งสำคัญจิตวิทยาที่จะดึงหัวจิตหัวใจให้ทุกคนไม่เป๋ออกนอกเส้นทางต้องมีสะดุดเกมเดียวต้องกลับมาให้ได้กลับมาในเส้นทางให้ได้มันคือการแข่งกับตัวเองมากกว่าจะมาแช่งให้คู่แข่งสะดุดตอนนี้พวกเขาต้องวางตัวเองให้นิ่งกว่าเดิมคงเส้นคงวากว่าเดิมเก็บชัยแบบต่อเนื่องให้ได้ทำให้ดีกว่าคู่แข่งที่เหลือให้เต็มศักยภาพแมนซิตี้คว้าแชมป์มา4สมัยซ้อนแล้วการจะทำได้5สมัยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายลิเวอร์พูลเพิ่งจะเปลี่ยนโค้ชอาจจะยังมีหลายเรื่องที่ต้องปรับจูนจะบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆก็ไม่ขนาดนั้นครับแต่สิ่งที่อาร์เซนอลต้องทำไม่ใช่คิดว่าคู่แข่งจะด้อยลงไปแต่โฟกัสกับโปรแกรมการแข่งขันที่มีอาจจะต้องมองที่พรีเมียร์ลีกเป็นหลักๆถ้วยอื่นๆเป็นโบนัสไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นเรื่องจับปลาหลายมือการเป็นแชมป์ของอาร์เซนอลเหลืออีกก้าวเดียวจริงๆแต่เป็นก้าวที่ใหญ่มากๆเป็นงานที่หนักมากๆต้องใช้ความพยายามและโฟกัสอย่างที่สุดเพื่อให้เป้าหมายนี้เป็นจริงพวกเขาเป็นแชมป์ลีกครั้งสุดท้ายก็ราวๆ20 ปีมาแล้วถึงเวลาแล้วที่จะขยับเข้าไปจับถ้วยได้สักทีถ้าทุกอย่างเป็นไปอย่างที่หวังทำได้อย่างที่ควรจะเป็นแก้ปัญหาเดิมที่เคยมีได้ยกระดับทีมได้อย่างที่ต้องการพวกเขาก็น่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สักทีครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ